ช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์แผ่นดินไหวที่ซีเรียกับตุรกีที่อยู่ระหว่างการฟื้นฟูเมืองและการค้นหาผู้รอดชีวิตนะคะ ผู้นำซีเรียออกมาเปิดเผยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าความเสียหายจากแผ่นดินไหวใหญ่เกินกว่าที่รัฐบาลซีเรียจะรับมือได้ด้วยตัวเอง ส่วนที่ตุรกีตอนนี้ทีมกู้ภัยยังคงสร้างปาฏิหาริย์พบผู้รอดชีวิตหลังจากผ่านไปแล้วกว่า 10 วันค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยผู้รอดชีวิตคนนี้ออกมาจากแผ่นปูนและซากปรักหักพังในเมืองหาไทยของตุรกีได้นะคะ หลังจากที่ติดอยู่ใต้ซากมานานกว่า 260 ชั่วโมงค่ะ อาจจะเรียกได้ว่าผ่านมาแล้วถึง 10 วันนับตั้งแต่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ยังคงมีโอกาสที่จะพบผู้รอดชีวิตตามเมืองต่างๆ ถึงแม้ว่าจำนวนจะน้อยลงมากก็ตามโดยในปัจจุบันทางการของทั้งสองประเทศยังคงไม่ทราบชัดๆนะคะว่าผู้เสียหายตอนนี้มีเท่าไหร่กันแน่ แต่ยอดของผู้เสียชีวิตที่ได้รับรายงานในตุรกีเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า 36,000 คน ส่วนในซีเรียมีอีกกว่า 5,800 คนค่ะ และนี่เป็นบรรยากาศที่ทหารพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยของเม็กซิโกเดินทางกลับมาจากตุรกีแล้วนะคะโดยมีสุนัขกู้ภัยอีก 5 ตัวเข้าร่วมในพิธีสดุดีร่างของโปรเทโอ สุนัขกู้ภัยที่ตายระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในเมืองอาดิยามาน ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดค่ะ โปรเทโอเป็นหนึ่งใน 16 สุนัขกู้ภัยที่เม็กซิโกส่งไปช่วยเหลือตุรกีตั้งแต่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สถานการณ์และผลกระทบที่เกิดขึ้นในซีเรียตอนนี้ยากลำบากไม่แพ้ตุรกีนะ
مبنية على توافق وطني منطلق من حوار واسع.
คะ ประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาด ใช้โอกาสในการกล่าวสุนทรพจน์
لكن حتى ذلك الحين
เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิด
يجب علينا متابعة التعامل مع تداعيات الزلزال بحسب تسلسلها
แผ่นดินไหว ยอมรับว่าผลกระทบจากภัยพิบัติที่เกิด ขึ้น
لكل مشكلة من المشكلات على حدة،
มีความรุนแรง อย่างมาก จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรเพื่อแก้ไขปัญหาจำนวนมากค่ะ
لكنه يعطينا بالمقابل فرصة لحل تلك المشكلات المتراكمة بشكل مترابط.
และ คงจะมากเกินกว่าที่รัฐบาลซีเรีย จะจัดการได้เพียงลำพัง
وهذا يعني أن